สวัสดีค่ะ แพทธัญญาภรณ์ คชรินทร์ Miss Universe Thailand ระยอง สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ จบการศึกษาชั้นปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ คณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ และจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะรัฐศาสตร์ สาขาการบริหารจัดการสาธารณะค่ะ และก็อาชีพของแพทตอนนี้นะคะ ก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะ กับที่บ้านรวมไปถึงนะคะ เป็น makeup artist ด้วยค่ะ แพทเป็นคนชื่นชอบในการแต่งหน้า และก็ชอบทำให้สาวๆสวยขึ้นอีกด้วยค่ะ ค่ะสำหรับแรงบันดาลใจของแพทนะคะ ในการเข้าประกวด Miss Universe Thailand ในปีนี้นะคะ เอาจริงๆแล้วตอนเด็กๆเนี่ยแพทอะเป็นคนค่อนข้างจะขี้อาย มีเพื่อนน้อย เข้าสังคมไม่เป็นเลยค่ะ พูดง่ายๆก็คือเหมือนเป็นคนที่เก็บตัวมากๆ แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะกลัว ที่จะคุยกับคนแปลกหน้า กลับกลายเป็นว่าเป็นบุคคลที่ไม่มีสังคมเลย จนมาวันหนึ่งเรามีความรู้สึกเหงา ไม่มีเพื่อน แล้วไม่รู้จะทำยังไงต่อ เวลาไปเรียนหนังสือ เรารู้สึกแบบเพื่อนทำงานเป็นกลุ่ม เราไม่มีเพื่อนทำงานร่วมด้วยเลย เรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่แล้ว จนมาวันหนึ่งเนี่ย เรามาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งประกวดบนเวที Miss Universe เรามองว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ดูสวยมาก แล้วเขาดูแบบได้รับความรักจากทุกคนนะคะ แล้วแพทมันมีแรงบันดาลใจว่า เราอยากเป็นเหมือนเขาบ้าง ทำยังไงให้เป็นเหมือนเขา นั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นในความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันยากมากเลยนะคะสำหรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีความกล้าความกลัว รวมไปถึงนะคะ เราไม่ได้เกิดมาพร้อมหน้าตาที่ดีมากๆสักเท่าไหร่ ถือว่าเป็นเด็กที่ธรรมดาคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เราก็มองที่กระจก แล้วก็คิดว่าเราต้องปรับปรุงตัวเองในตรงไหนบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ เราคิดตอนนั้น ปรับเปลี่ยนทัศนคติ ปรับเปลี่ยนความคิด เริ่มต้นที่จะกล้าแสดงออก เมื่อแพทเจองานประกวด งานแสดงโชว์ของโรงเรียน แพทจะพยายามเข้าร่วมตลอดเลยค่ะ เพื่อที่จะเอาชนะความกลัว และทุกครั้งที่แพทอยู่บนเวที เชื่อไหมคะ แพทสั่นไปหมด เสียงแพทสั่นคลอ แพทขึ้นไปอย่างนั้น ไม่ว่าจะกี่ครั้งกี่ครั้ง แพทล้มมาเป็นสิบรอบ แพทเคยร้องไห้นะคะ เพราะว่าทำพลาดบนเวที แต่แพทก็ ไม่ไม่หยุดอะค่ะ เพราะว่าแพทมองว่ายังไงซะตัวเองก็ ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ ตอนนั้นเราก็ยังไม่มีเพื่อน ยังไม่มีแรงเชียร์ เรายังไม่รู้วิธีการที่จะเข้าหาคนเลยด้วยซ้ำ แล้วด้วยความที่ว่าเราเกิดในฐานะที่แบบว่าไม่ได้มีเงินเยอะ เราก็ต้องทำงานพิเศษด้วย ค่ะ หลังจากที่แพทล้มมาหลายครั้ง มันก็ได้สร้างตัวตนใหม่ของแพทขึ้นมา จนมาวันหนึ่งแพทสามารถพัฒนาตัวเองทำให้มาเป็นแพทในวันนี้ค่ะ และผู้หญิงคนนั้นนะคะ ที่แพทได้เห็นบนเวที นั่นก็คือ คุณชามไอยวรินทร์โอสถานนท์นั่นเองค่ะ เธอคือผู้เธอคือผู้หญิง ที่แพทรู้สึกว่าอยากจะเป็นเหมือนเขา และเขาคือแรงบันดาลใจสำหรับแพทค่ะ การช่วยเหลือสังคมของแพทนะคะ แพทอยากจะให้โอกาสนะคะสำหรับคนที่เคยทำผิดพลาดในชีวิตนะคะ และอยากจะให้โอกาสใหม่ๆกับเขานะคะ ในการสร้างตัวตนใหม่ สร้างชีวิตใหม่ นะคะ แพทอยากจะ สร้างความฝันให้กับคนเหล่านี้นะคะ ได้มีชีวิตสู้ต่อไปและมีความสุขกับชีวิตมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบคุณโอกาสดีๆนะคะ จากกองประกวด Miss Universe Thailand ระยอง สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้นะคะ และขอขอบคุณนะคะ ชาวพี่น้องชาวระยองทุกท่านเลย และ City Director ที่น่ารักของเราด้วยค่ะ ที่ให้โอกาสแพทในครั้งนี้ แพทจะทำให้เต็มที่ จะสู้ให้สุดกำลัง เพื่อพี่น้องชาวระยองทุกคนค่ะ แพทธัญญาภรณ์ คชรินทร์ Miss Universe Thailand ระยอง สองพันยี่สิบสี่ ขอบคุณค่ะ